คุณผู้ชมครับ โอ้โห อย่างกับผึ้งแตกรัง เมื่ออาณาจักรอาชญากรรมออนไลน์ที่เคยรุ่งเรืองในประเทศกัมพูชา หลังจากฮุนเซนหักหลังเฉินจื้อส่งตัวไปเชือดที่ปักกิ่ง และในเขมรก็กำลังเผชิญกับปฏิบัติการกวาดล้างครั้งใหญ่ จนทำให้แก๊งสแกมเมอร์และคอลเซ็นเตอร์ต้องหนีหัวซุกหัวซุน เก็บข้าวของแตกกระเจิง ทิ้งฐานที่มั่นที่เคยเป็นแหล่งกบดาน จากเมืองที่เคยเป็นสวรรค์ของอาชญากรข้ามชาติอย่างสีหนุวิลล์และปอยเปต จู่ๆก็เกิดภาพความวุ่นวายของการอพยพครั้งใหญ่ ทำไมแก๊งเหล่านี้ถึงต้องหนีกันแบบไม่คิดชีวิต และการกวาดล้างครั้งนี้จะสามารถทลายรังอาชญากรรมออนไลน์ในภูมิภาคนี้ได้จริงหรือไม่ นี่เป็นภาพจริงๆแบบเรียวๆ ที่คนเขมรถ่ายมาสดๆร้อนๆเลยครับ ภาพที่ปรากฏตามสื่อต่างๆ คือความโกลาหลอย่างแท้จริง กลุ่มสแกมเมอร์ชาวจีนและชาวต่างชาติ รวมกันกว่า สามร้อย ชีวิต ต่างพากันแตกรังหนีออกจากพื้นที่กลางดึก พวกเขาเร่งขนสัมภาระส่วนตัว อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และข้าวของสำคัญใส่รถตู้และรถบัสอย่างเร่งรีบ เพื่อหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ที่เริ่มปฏิบัติการบุกทลายฐานอย่างจริงจัง หลายแห่งที่เคยเป็นศูนย์บัญชาการของคอลเซ็นเตอร์ถูกทิ้งร้างไว้เบื้องหลัง เหลือไว้เพียงร่องรอยของความเร่งรีบในการหลบหนี นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่ารัฐบาลกัมพูชาภายใต้แรงกดดันจากนานาชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากรัฐบาลจีน ได้เริ่มเอาจริงเอาจังกับการกวาดล้างอาชญากรรมข้ามชาติเหล่านี้แล้ว บรรยากาศของการหนีตายนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเมืองใหญ่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงพื้นที่ชายแดนที่ติดกับประเทศไทยด้วยทำให้เกิดความตึงเครียดตามแนวชายแดน เนื่องจากกลุ่มสแกมเมอร์เหล่านี้พยายามหาช่องทางลักลอบเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้าน ที่สำคัญนะครับ การที่แก๊งสแกมเมอร์หนีแตกรังไปจากพื้นที่เนี่ยทำเอาหลายคนที่ทำงานกับแก๊งพวกนี้นั่งไม่ติดเลยนะครับ เพราะอะไร บ่อเงินบ่อทองไม่อยู่แล้ว ตกงานกระทันหันเล่นเอาใจไม่ทันเลย คำถามสำคัญคือทำไมการกวาดล้างครั้งนี้ถึงเกิดขึ้นอย่างรุนแรงและรวดเร็ว คำตอบคือแรงกดดันจากรัฐบาลจีน ซึ่งเป็นประเทศที่พลเมืองตกเป็นเหยื่อของแก๊งสแกมเมอร์เหล่านี้มากที่สุด รัฐบาลจีนได้ส่งสัญญาณอย่างชัดเจนไปยังกัมพูชา ให้ดำเนินการขั้นเด็ดขาด ประมาณว่าจะเอายังไง นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ารัฐบาลกัมพูชาได้เริ่มดำเนินการกับทุนจีนสีเทา ที่เข้ามาลงทุนในโครงการอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ ซึ่งถูกใช้เป็นฐานที่มั่นของแก๊งสแกมเมอร์เหล่านี้ การสั่งระงับโครงการยักษ์บางแห่งถือเป็นการส่งสัญญาณที่จริงจังว่า ยุคทองของอาชญากรรมออนไลน์ในกัมพูชากำลังจะสิ้นสุดลง ชั่วคราวไหมไม่รู้นะครับ การเปลี่ยนท่าทีของกัมพูชาในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เป็นการตอบสนองต่อแรงกดดันจากต่างประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นการฟื้นฟูภาพลักษณ์ของประเทศ ที่ถูกมองว่าเป็นรังของแก๊งสแกมเมอร์ ให้กลับมามีความน่าเชื่อถือในเวทีโลกอีกครั้ง ในขณะที่สแกมเมอร์กำลังหนีตาย ชะตากรรมของเหยื่อที่ถูกหลอกไปทำงานในรังเหล่านี้ก็เริ่มคลี่คลายลง มีรายงานการปล่อยตัวเหยื่อชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนหนึ่งออกมา พวกเขาได้เปิดเผยถึงความโหดร้าย และการถูกทรมานภายในศูนย์สแกมเมอร์ ซึ่งเป็นภาพสะท้อนที่น่ากลัวของอาชญากรรมค้ามนุษย์ในรูปแบบใหม่ อย่างไรก็ตามมีคนตั้งข้อสังเกตครับ ว่าจริง ๆ แล้วคนที่อ้างว่าโดนหลอกไปทำงานสแกมเมอร์ จริง ๆ แล้วไม่ได้โดนหลอกครับคุณผู้ชม แต่เป็นการไปโดยสมัครใจ ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นงานอะไร แต่มันเป็นงานง่าย ๆ และได้เงินเร็ว แต่พอโดนทลายก็อ้างตนเป็นเหยื่อ เพื่อที่จะได้ไม่โดนคดี อืม อันนี้ก็น่าคิดนะครับว่าไม่ได้ อย่างไรก็ตามสงครามกับสแกมเมอร์ยังไม่จบสิ้น เมื่อฐานที่มั่นในกัมพูชาถูกทำลาย แก๊งเหล่านี้ก็พยายามย้ายฐานปฏิบัติการ ไปยังพื้นที่ที่การควบคุมของรัฐบาลเข้าไม่ถึง เช่น พื้นที่อิทธิพลของกลุ่มชาติพันธุ์ในเมียนมา โดยเฉพาะบริเวณชายแดนไทยเมียนมาทำให้เกิดความกังวลว่าอาชญากรรมออนไลน์เหล่านี้ จะเปลี่ยนรูปแบบและย้ายไปสร้างปัญหาในประเทศเพื่อนบ้านแทน นี่คือการปรับตัวของอาชญากรที่พยายามหาช่องว่าง ในการดำเนินกิจกรรมที่ผิดกฎหมายต่อไป ซึ่งเป็นสิ่งที่หน่วยงานความมั่นคงของไทยและประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาค ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ปฏิบัติการกวาดล้างสแกมเมอร์ในกัมพูชาถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ ในการทลายเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ที่สร้างความเสียหายให้กับผู้คนทั่วโลก แต่การหนีหัวซุกหัวซุนของแก๊งเหล่านี้ ก็เป็นสัญญาณเตือนว่า พวกเขายังไม่ยอมแพ้แค่เปลี่ยนสถานที่เท่านั้นเอง การต่อสู้กับอาชญากรรมออนไลน์ต้องอาศัยความร่วมมืออย่างต่อเนื่องในระดับภูมิภาค และประชาชนเองก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง ไม่หลงเชื่อกลโกงที่อาจเปลี่ยนรูปแบบไปตามสถานการณ์ เราต้องไม่เปิดโอกาสให้แก๊งเหล่านี้ได้สร้างรังใหม่ขึ้นมาอีก